มันมาอีกแล้ว โอ้ยเย้ย สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Ani Talk ครับรับฟังได้ทาง2ช่องทางหลักๆของเรานะครับก็คือทางเพจ Facebook World of Voice Podcast และก็ทาง YouTube Channel ของ World of Voice Podcast นะครับผมวันนี้ครับผมเรื่องสำคัญเลยครับที่อยากจะมาพูดกัน แน่นอนครับ เมื่อกี้ผมก็ตะโกนลั่นโลกไปแล้วนะครับทีนี้ก็จะมาพูดคุยกันเลย นะครับตามชื่อหัวข้อคลิป วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหัวข้อ มีชื่อว่า ลิงค์เถื่อนตัวบ่อนทำลายวงการแอนิเมะ เป็นไงครับผมสิ่งที่ผมจะมาพูดคุยกันในวันนี้แน่นอนครับว่าเป็นแฟกต์และเป็นเรื่องจริงครับผมที่ เกิดขึ้นมาแล้วนะครับในประเทศไทยไม่ได้เกิดมาแบบว่าเพิ่งเกิดวันสองวัน ชั่วโมงสองชั่วโมงนาทีสองนาทีนะครับมันเกิดมาหลายปีแล้วครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ และเคสล่าสุดครับเกิดขึ้นกับวันพีซนะครับผม ทางการ์ตูนคลับนะครับหรือทางไลน์ทีวีครับสองเจ้าครับผม เขาทั้งคู่เนี่ยก็ได้มีการ ประกาศครับโดยประกาศทาง คุณนกนะครับผมผู้บริหารการ์ตูนคลับนะครับได้พูดในส่วนนี้ครับผม โพสต์ประมาณว่าอย่างนี้ครับผม การ์ตูนคลับนะครับจะไม่ได้ฉายภาควาโนะคุนินะครับผม แล้วก็จะฉายวันพีซนะครับตอนสุดท้ายก็คือตอนที่891ครับผม นะครับในส่วนของภาคไทยนะครับก็จะมีแค่ตอนที่891ครับเป็นตอนสุดท้ายแต่ก็ยังจะมีซับให้ดูนะครับผมอ้าวแล้วทำไมวันนี้ผมถึงมาพูดครับ เพราะหลายเว็บก็ยังมีให้ดูอยู่สำหรับลิขสิทธิ์เจ้าต่างๆเจ้าอื่นๆนะครับ ที่ซื้อเข้ามาก็ยังคงมีอยู่แล้วจะพูดถึงทำไมล่ะ แน่นอนครับผลกระทบครับผม ผลกระทบ เห็นกันอยู่ใช่ไหมครับ ว่าวันพีซเนี่ยนะครับว่าเป็นซีรีส์ที่ยิ่งใหญ่มากแล้วเป็นที่ยอดนิยมจริงๆนะครับสำหรับแฟนๆชาวไทยแล้วก็แฟนๆชาวโลกนะครับชื่นชอบวันพีซมากๆนะครับ แต่ ยอดวิวครับผมยอดวิวเราอาจจะโทษ ทาง ไลน์ทีวีและการ์ตูนคลับไม่ได้เป็นซะทีเดียวครับ มันก็แน่นอนครับผม ว่ายอดวิวเนี่ยก็หลักแสนนะครับหลายเว็บก็หลักแสนเท่าๆกันนะครับผม แม้แต่ว่าลิงก์เถื่อนครับ หลักล้านกันเลยทีเดียวนะครับแหมทำไมไปชอบดูลิงก์เถื่อนกัน ก็บอกไว้ตรงนี้เลยนะครับผมเขาอุตส่าห์ทำให้ดูฟรีกันแล้วครับดูฟรี มีโฆษณานิดหน่อยครับผมแต่ไอคนพวกนี้ครับใจบาปใจยักษ์ใจมารครับ มันดูไม่ได้ครับทำไมไม่รู้เป็นโรคอะไรก็ไม่รู้นะครับ สงสัยอยากจะสนับสนุนเว็บพนันหรือไงก็ไม่รู้นะครับ ผมคิดว่าไอ้เว็บพวกนี้นะครับลิงก์เถื่อน หัวพวกนี้นะครับบอกได้เลยว่า แม่งดูยากดูเย็นครับโฆษณาเยอะเหลือเกินครับเว็บพนันอบายมุขต่างๆในเว็บพวกนี้ครับเป็นสปอนเซอร์ เราไม่ควรสนับสนุนนะครับท่านผู้ฟังทุกท่าน แล้วผมเนี่ยก็ ประณามพวกนี้มาโดยตลอดนะครับ ส่วนตัวแล้วไม่จำเป็นต้องอัดคลิปประณามพวกนี้ครับแต่ครั้งนี้เหลืออดจริงๆครับทุกคน ผมบอกได้เลยว่าที่ผมพูดอยู่ณขนาดนี้ ไม่ใช่สคริปต์แต่อื่นใดครับเป็นความรู้สึกส่วนตัวที่ผมอยากจะพูดถึงจริงๆและอยากจะกลด่าจริงๆผมก็ไม่ได้ อยากจะรณรงค์อะไรทุกคนขนาดนั้นแต่อยากให้ทุกคนช่วยกันอุดหนุนลิขสิทธิ์นะครับเท่าที่ทุกคนทำได้ครับเพราะว่าดูฟรีทุกวันนี้ก็มีให้ดูกัน ทั่วบ้านทั่วเมืองเต็มไปหมดแล้วครับ YouTube ง่ายๆก็ดูทางมิวครับผมมิวไทยแลนด์นะครับ ดูง่ายๆครับมีโฆษณานิดหน่อยคุณก็แค่ search มิวนะครับมิวไทยแลนด์มิวเอเชียดูไปครับซับไทยฉายแทบจะตรงกับญี่ปุ่นเลยครับผมดูง่ายเหมือนกันครับไม่มีเว็บพนันขึ้นไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วก็ ทางถูกลิขสิทธิ์ที่ดีกว่านี้ก็ยังมีอีกหลายเจ้านะครับ ทุกวันนี้เราคงจะเห็นกันแล้วมีทั้ง Bilibili มีทั้ง Pop มีทั้ง iQIYI มีทั้ง VTV โอ้ LINE TV แล้วก็ถ้วยดีโอ้แล้วก็อีกหลากหลายเจ้าครับ ASP ก็มีนะครับ และล้วนแต่ดูฟรีเยอะแยะครับหลายแอปดูฟรีกัน ผมอยากให้ทุกคนไปสนับสนุนนะครับจะสนับสนุนเท่าที่สนับสนุนได้นะครับตามช่องทางที่ถนัดนะครับแต่อย่าไปยุ่งเลยครับไอ้พวกเถื่อน พวกนี้นะครับ มันไม่ได้สร้างประโยชน์ให้แก่ใครครับนอกจากตัวมันเอง หรือว่าจะพูดว่าตัวเองไม่มีตังค์ก็พูดไม่ได้นะครับผมเพราะว่า บอกได้เลยว่าดูฟรีทุกวันนี้ถูกลิขสิทธิ์มีเยอะแยะครับถ้าคุณค้นหาดีๆมันก็มีครับผม ก็อย่างเช่นแอปที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับพวกคุณก็ลองไปโหลดมาดูกัน ก่อนนะครับผม บอกได้เลยว่า ของถูกลิขสิทธิ์ช่วยวงการได้จริงๆนะครับ อย่างนั้นก็เป็นในวงการของประเทศไทยนะครับ ผู้ลงทุนหรือว่านายทุนต่างๆจะได้มี กำลังใจมีทุนทรัพย์ ต่างๆแล้วก็มาลงทุนแล้วก็พัฒนาคอนเทนต์พัฒนาคุณภาพของงานให้ดีขึ้นเพราะว่าเขามีตังค์ยังไงล่ะครับ แม่ ผมก็ไม่อยากจะพูดเยอะจริงๆแต่ก็อยากจะพูดถึงหลายๆเรื่อง พากย์ไทยเหมือนกันครับพากย์ไทย แน่นอนครับว่าวันพีซรอบนี้ผลกระทบถึงพากย์ไทย อยู่แล้วครับผมนักพากย์เราก็งานลดน้อยลง นะครับผมหลายคนไม่ชอบดูพากย์ไทยครับไม่เป็นไรครับ เขาก็ยังมีซับให้ดูอยู่นะครับผมทาง ไลน์นะครับทางไลน์ทีวีเนี่ยแต่ ผมอยากให้ทุกคนสนับสนุนจริงๆนะครับเพื่อให้มีเงินต่อไป ทำพากย์ไทยเรื่องอื่นหรือว่าเรื่องนี้ครับ ก็สุดท้าย ผมก็ ขอฝากมาณที่นี้ครับผม ง่ายๆเลยก็คือ อยากให้ทุกคนครับช่วยหนุนลิขสิทธิ์ไม่ว่าจะช่องทางไหนจะพากย์ไทยหรือซับไทยต่างๆนานาก็ตาม อยากให้ทุกคนช่วยๆกันครับแล้วก็เป็นหูเป็นตานะครับ คอยที่จะสอดส่องว่า มีพวกผิดลิขสิทธิ์อยู่ที่ไหน report ได้ report แจ้งอะไรได้ก็แจ้งนะครับประณามเลยครับคนพวกนี้ ไม่สมควรมีอยู่บนโลกใบนี้ครับ ไม่ทำให้วงการอนิเมะที่พวกเรารักเนี่ย รักนักรักหนาที่พวกคุณชอบพูดกันนะครับ มันจะไม่มีอยู่แล้วครับผม ที่ญี่ปุ่นก็แทบจะกัดก้อนเกลือกินแล้วนะครับสำหรับเรา animator ต่างๆนะครับ ผมบอกได้เลยว่าช่วยได้จริงๆนะครับอย่างน้อยก็ช่วยภายในไทยแล้วภายในไทยเนี่ย นะครับต้นทุนของไทยเนี่ยนายทุนของไทยเนี่ยก็จะได้เอาเงินไปซื้อลิขสิทธิ์ ทางต้นทางทางสตูดิโอหรือผู้ถือลิขสิทธิ์ก็จะมีเงิน มาลงทุนต่อตัว animator ก็จะมีเงินไปซื้อข้าวซื้อมาม่ากินครับ ก็ขอฝากจริงๆนะครับช่วยอุดหนุนกันด้วยนะครับผม มันเห็นได้ชัดแล้วครับทุกคน ถ้าไม่เริ่มต้นที่ตัวใครหรือบังคับใครไม่ได้ ควรเริ่มที่ตัวเราเองก่อนครับทุกคน ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับหวังว่าคลิปนี้ จะเตือนสติใครและหลายคนได้หรือว่า ทำให้คนที่ กำลังทำอยู่ทุกวันนี้เลิกทำครับเลิกทำซะนะครับ ก็มีแค่นี้ครับผม พูดไปเองตัวผมก็กลัวเหมือนกันครับที่จะเจอกับดราม่าครับก็แรงกดดันว่าเอ้ย ทำไม เองมาเกาะกระแสหรือไง ใช่ครับผมอาจจะมาเกาะกระแสก็จริงครับ แต่ผมไม่ได้หวังดังขนาดนั้นนะครับ ผมก็อยากจะให้ทุกคนได้เรียนรู้ครับ ว่ามันเป็นยังไงกฎหมายบ้านเมืองเราก็มีนะครับ แหม ผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ อีกเรื่องสุดท้ายแล้วนะครับเรื่องสุดท้ายจริงๆนะครับ ทางการนะครับ ตำรวจดิจิตอลไซเบอร์อะไรนั่นนะครับผม กระทรวงดิจิตอลหรือว่ากรมสื่อทางปัญญาครับ ช่วยจัดการในคนพวกนี้ทีนะครับ ขอร้องนะครับผม เพื่อวงการที่น่าอยู่ครับ เพื่อสังคมเราที่ดีขึ้นนะครับ ก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับ เป็นยังไงล่ะครับผมสำหรับเนื้อหาในวันนี้ ใครชอบก็กดไลค์ อยากติดตามคลิปใหม่ๆก็กด Subscribe เอาไว้ได้นะครับ ทั้ง YouTube และก็ Facebook ของเรานะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง ผม wanderer กับรายการ Ani Talk ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับโชคดีบ๊ายบาย จบไอ้สัส อย่าดราม่านะมึงทำมาก็ดีเหมือนกัน กูจะได้ดังไปทั่วประเทศ ไอ้เหี้ยพอพอพอ เอาปิดยังเนี่ย ไอ้เหี้ยยังไม่ทันปิด record สัตว์ปิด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 จบงานแล้ว ดราม่ามาเถอะ ว่าอยากเจอเหมือนกันไอ้เหี้ยมันจะเถียงอะไรกูได้วะ แม่งเอ้ยทำเป็นพูดกัน นู่นนี่นั่น ว่าเราช้าลิงก์แท้ช้า ทุเรศลิงก์เถื่อนนั่นแหละแม่งก็มาที่หลัง เอาจากลิงก์แท้มานั่นแหละ ควายเอ้ย ไม่มีสมองจริงๆปิดเป็นแต่เว็บพรทับให้สัตว์ พวกมึงทำเหี้ยอะไรวะทางการ เวนเอ้ย พวกดูลิงก์เถื่อนก็มักง่ายขี้เกียจเห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัวเอง ไอ้พวกทางการก็ อย่างนั้นแหละ ให้ทำงานเกียรติกูไม่รู้ เอ้ายังไม่หยุด record อีก เฮ้ยปิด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 จบจบจบ อย่าดราม่ากันนะเว้ย ปล่อยนี่แหละไม่ตัดหรอก fuck you bitch อย่าดราม่านะมึงถ้าดราม่าก็อยากเจอ แต่กูแรงขอร้องไอ้เหี้ย